รากันชา มาที่เทิดศักดิ์ เทิดศักดิ์เปิดฉลับนิดนึงเข้าหัวพิภพเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมงยังคมเลยครับพิภพอ่อนโม
โอ้โหแล้วเป็นเป็นคู่นี้อีกแล้วครับคู่ที่เล่นกันมาหลายปีดีดักเหลือเกินนะครับเทิดศักดิ์ไปขึ้นเกมทางกราบขวาแล้ว โอ้หยอดเข้าไปแบบแน่นๆเลยครับลูกนี้คุณพิภพมีเวลาเยอะมากมีเวลามีพื้นที่ในการเล็งเหลี่ยมครับเลือกเลยครับว่าจะมงแบบไหนครับแล้วก็ จัดการทิ้งตัวโขกย้อนเข้าไปเสาแรกมงดีมากๆเลยครับลูกนี้ โอ้เสียบเสาไกลเข้าไปเลยครับเบียดเสาเข้านะครับ
ได้ประตูตั้งแต่โอกาสลุ้นครั้งแรกเลยครับชลบุรี
ยืนกันหลวมเกินไปนะครับลูกนี้ทั้งที่จริงๆแล้วกองหลังของราชบุรีถอยลงมากันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าไปปล่อยอิสระให้กับพิภพ โอ้หาพื้นที่หม่งง่ายเกินไปนะครับโดยโดยที่ไม่ต้องขยับอะไรมากด้วย
ถือว่าได้เร็วเลยครับ
ทิ้งไว้แล้วก็ จะเล่นเร็วนะครับอ้าวปัดเข้าเลยครับโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับตัดมาอีกทีครับ ตีเสมอได้แล้วครับราชบุรีมิตรผล หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ก่อนหมดครึ่งแรกห้านาที
โอ้นั่นแหละครับจากลูกฟรีคิกนั่นแหละครับเมื่อสักครู่ที่เฮเวตี้ไปเรียกฟาวล์ได้ครับถึงแม้ชลบุรีจะหยุดไม่ให้ ราชบุรี เล่นเร็วได้ก็ตามครับโอ้ลูกนี้ก็ยังยังเป็นประตูอยู่ดีนะครับโอ้จังหวะได้ชาร์จในกรอบเขตโทษเดี๋ยวต้อง ดูภาพช้าให้ชัดเจนอีกทีนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็คครับอภิวัฒน์ง่วลำหินที่ขึ้นมาทำประตูครับจังหวะมงเสยไปก่อนแล้วไปฉลับนิดนึงโอ้โหเข้าทางพอดีเลยครับไม่ล้ำหน้านะครับ ไม่ล้ำหน้าแล้วก็กระโดดไปด้วยขวาระยะเผาขนผ่านตัวพานุพงศ์เข้าไป โอ้โห นี่ครับบอลไปโดนหน้าขาของไคเม่บรากันชาครับแล้วบอลไม่ไปไหน
บอล จังหวะแรกที่โขกเช็ดมาเนี่ยไปโดนเดียกิเต้ แล้วเหมือนหยุดเลยนะครับหยุดตั้งให้อภิวัตวิ่งเข้ามาซัด จอดจ่อก็หยุดไม่อยู่เลยครับพานุพงศ์
ทีสี่สิบเอ็ดนะครับตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง ถูกที่ถูกเวลาเลยครับจังหวะของราชบุรีหลังจากเกมเริ่มดีขึ้นมาตามลำดับ
เอาละครับแล้วเกมจะพลิกหรือเปล่าครับลุยใส่ต่อเลยครับเกงกิใจมาแล้วครับตอนนี้ราชบุรีเข้ากลางมงลูกนี้ สองหนึ่งครับโอ้โหแซงนำแซงนำภายในช่วงเวลานาทีเดียวครับดักลาสคาโดโซ
โอ้โห โอ้เหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อจริงๆครับเวลาต่อกันนะครับนาทีเดียวได้สองประตูรวดครับ โอ้โหนี่แกแลกใบเหลืองเลยครับ
โอ้โห
ดักลาสกาโดโซสะใจจัดครับถอดเสื้อเฮ
นี่แหละครับโอ้โหถูกส่งลงมานะครับเนี่ยอยู่ในสนามประมาณสักยี่สิบนาทีเท่านั้นครับโอ้โหเป็นทีเด็ดของทีมอีกแล้ว
โอ้ โห เกิดอ่าเชื่อว่าลมแบบนี้แฟนๆตั้งตัวไม่ติดทั้งสองทีมนะครับแฟนราชบุรีก็ก็ไม่คิดว่าจะถึงขนาดขึ้นนำได้เร็วขนาดนี้โอ้โหจังหวะเทคตัวดีมากครับขึ้นได้สูงมากครับ จังหวะหยอดขึ้นมาโดยเกงกีจากกราบขวาแล้วก็ โอ้โหยะเทคตัวนี้เอาชนะสุรวิทย์โลกาวิทย์มาได้เลยครับ
อื้อหือ
สูงกว่าเห็นเห็นเลยครับแล้วก็โขกยัดเข้าไปกลางประตูตรงนั้นเลยครับผ่านเซฟของพานุพงศ์เข้าไปได้
โอ้โหของแสลงของชลบุรีเลยครับลูกกลางอากาศครับ อืมสองครั้งเป็นสองประตูเลยนะครับที่โยนเข้ามาครับก่อนหน้านี้เป็นลูกตั้งเตะคราวนี้เป็นโอเพ่นเพลย์นะครับโยนดีมงดีครับ
โอ้โหนี่คือ อ่าอึ้งกันไปทั้งคู่เหมือนกันนะครับแบบนี้โอ้โดยเฉพาะทางฝั่งชลบุรีก็